อั๋นหามาเล่าครับวันนี้เป็นเรื่องของม้าพันลี้หนุ่มตัวหนึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วนะฮะว่าเป็นม้าที่แน่นอนต้องวิ่งเร็ววิ่งเก่งวิ่งทนสวยงามหล่อมาก perfect สมบูรณ์แบบทุกอย่างมันเกิดมาแบบนั้นจริงๆครับแล้วมันก็รอคอยที่มันจะได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเพราะมันเป็นม้าที่เก่งสมบูรณ์แบบจริงๆรอคอยผู้เชี่ยวชาญหรือใครสักคนจะมาค้นพบมันปรากฏว่าวันหนึ่งมีพ่อค้ามาเจอเขาแล้วก็ถามบอกว่าเจ้าหล่อมากเลยอะเก่งมากเลยสมบูรณ์แบบมากเลยอะเจ้าไปกับข้าได้ไหมม้าส่ายหัวแล้วพูดว่าเดี๋ยวก่อนข้าเนี่ยเป็นม้าพันลี้นะจะไปส่งสินค้าให้พ่อค้าคนหนึ่งธรรมดาธรรมดาอย่างเจ้าได้อย่างไรกันผ่านไปทหารคนหนึ่งผ่านมาเจอเข้าประทับใจแล้วบอกว่าเจ้าม้าเจ้าไปกับข้าได้หรือเปล่าเจ้าม้าส่ายหัวอีกแล้วครับแล้วพูดว่าข้าเป็นม้าพันลี้นะจะให้ข้าไปปฏิบัติงานให้แก่ทหารธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งได้ยังไงกันนายพรานผ่านมาเจอเข้าก็ถามว่าเจ้าม้าพันลี้เจ้าไปอยู่กับข้าได้ไหมม้าส่ายหัวแล้วบอกว่าข้าเป็นม้าพันลี้เชียวนะจะไปทำงานหนักแบบนั้นให้กับนายพรานในการไล่ล่าสัตว์ธรรมดาธรรมดาได้อย่างไรกันวันแล้ววันเล่าปีแล้วปีเล่าผ่านไปม้าตัวนี้ก็ยังคงรอคอยและตามหาเจ้านายที่ใฝ่ฝัน ไม่ได้สักทีวันหนึ่งขุนนางจากวังหลวง ออกมาตามหาม้าที่สมบูรณ์แบบที่สุดในที่สุดขุนนางจากวังหลวงเจอกับเจ้าม้าพันลี้ตัวนี้โอ้โหโอกาสมาแล้ววันนี้ฟ้าเปิดสักทีหนึ่งออกตามหาม้าพันลี้ตามพระราชโองการม้าพันลี้ก็ได้ไปหาขุนนางคนนี้แล้วก็บอกว่าข้านี่แหละคือม้าพันลี้ที่ท่านกำลังตามหาอยู่ขุนนางก็ดีใจนะแล้วถามกลับว่าแล้วเจ้าคุ้นเคยชำนาญกับเส้นทางต่างๆของประเทศเราหรือไม่ม้าพันลี้เงียบไปแล้วตอบว่า ไม่ขุนนางถามอีกว่าแล้วเจ้าเคยออกสนามรบสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับทหารมีประสบการณ์ในการสู้รบหรือไม่เจ้าม้าก็ส่ายหัวอีกแล้วตอบว่า ไม่ขุนนางก็ถามต่อว่าแล้วถ้าอย่างนั้นข้าจะเอาเจ้าไว้เพื่อประโยชน์อันใดเล่าเจ้าม้าบอกว่าข้าสามารถวิ่งได้ทั้งกลางวัน พันลี้และกลางคืนอีก800ลี้ไม่มีใครทำได้อย่างข้านะและไม่ได้วิ่งทนเท่านั้นข้ายังวิ่งเร็วด้วยขุนนางจากวังหลวงก็เลยบอกว่าจริงหรือถ้าอย่างนั้นเรามาทดลองวิ่งกันสักระยะหนึ่งดูดีกว่าเจ้าม้ามั่นใจมากและใช้พละกำลังทั้งหมดห่อตะบึงตรงดิ่งไปข้างหน้าเลยแต่ปรากฏว่ามันวิ่งไปได้ไม่กี่ลี้เท่านั้นเองมันก็หายใจหอบเหงื่อท่วมตัวจนขุนนางจากวังหลวงพูดบอกว่าเจ้าแก่แล้วล่ะเจ้าคงจะไม่ไหวแล้วล่ะพูดจบก็หันหลังแล้วเดินจากไปเพราะฉะนั้นเรื่องนี้บอกอะไรเราครับหลายครั้งเรามีคำนี้อยู่ในใจเรานะรอก่อนรอวันข้างหน้ารอให้ไม่ยุ่งก่อนรอให้มีเวลาว่างรอครั้งหน้าดีกว่ารอมีเวลามากกว่านี้รอมีเงื่อนไขรอมีเงินรอไปรอมาก็รอจนไร้ซึ่งวาสนารอจนไร้ซึ่งความเยาว์วัยรอจนไร้สุขภาพที่ดีรอจนไม่มีโอกาสรอทางเลือกจนไม่เหลือทางเลือกรอจนไร้ซึ่งความหมายรอจนไร้ซึ่งประสบการณ์รอจนไร้ซึ่งความสวยงามอย่าปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเลยนะครับเพราะว่าถ้ามันเลยผ่านโอกาสวันเวลา และวัยที่ใช่แล้ว มันจะไม่หวนกลับมาอีก ไม่มีใครหรอกครับที่สามารถคาดเดาอนาคตได้ เรื่องราวต่างๆ มากมายเยอะแยะ มันอาจจะรอแล้วกลายเป็นรอไปตลอดกาลเลยก็ได้ ถ้าเราจะเก่งเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเก่งเรื่องการให้โอกาสกับตัวเองในการได้ลองผิดลองถูก มากกว่ารออยู่บนหอคอยงาช้างด้วยความเชิดหยิ่งจนสุดท้ายไม่มีโอกาสได้ลองลงมือทำอะไรเลยในชีวิตนะครับ